แวว มื้อนี้สิเฮ็ดอิหยังสู่อ้ายกิน
แววว่าจะแกงเห็ดแหม มื้อนี้แววไปเก็บเห็ดในป่าหลังเขากับแม่ใหญ่พา
อ้ายอยากซดร้อนร้อนพอดีเลย
เดี๋ยวแววไปแกงเห็ดก่อน เอ้า มันไคกว่าไม้ดีดปากอยู่ตั่วล่ะ อ้าย อ้ายเป็นหยังอ้าย อ้ายชาติ อ้าย อ้าย อ้ายเป็นหยังอ้าย
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ชื่อว่าหมู่บ้านสันติสุข ฟังชื่อแล้วอาจดูร่มเย็นและน่าอยู่ใช่ไหม แต่เอาเข้าจริงๆ มันกลับไม่ค่อยสุขอย่างชื่อสักเท่าไหร่ เพราะหมู่บ้านตั้งอยู่หลังเขา ไฟฟ้าหรือประปาไม่สามารถเข้าถึงได้ บ้านทุกหลังคาเรือนยังต้องอาศัยแสงสว่างจากตะเกียง หรือไม่ก็ไฟฉายแบตเตอรี่ ในการส่องทางในยามค่ำคืน บรรยากาศยามพระอาทิตย์ตกดินเงียบสงัด มีแต่เสียงแมลงร้องคลอไปกับเสียงลมพัดยอดไม้ บางวันฝนตกพรำยิ่งทำให้ความวังเวงยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก
ป่าเห็ดก็ไกลอุบาทว์ เทื่อสิมาฮอดก็จนค่ำ อีแม่เจ้าก็อย่าจ่มหลาย จ่มห่ามันโลดล่ะ กลับมาก็มางมงมซาวซาวล้างเห็ดแกงอีก
ในขณะที่แม่ใหญ่พากำลังขมักเขม้นในการล้างเห็ด ก็ได้มีเสียงตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้าน
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เวทอยู่บ่
มันแม่นเสียงผู้ใดล่ะมาเอิ้นหาพ่อมึงอยู่หน้าบ้านน่ะ มึงก็คือบ่ลงไปเบิ่งแหน่บักตุ่น โอ้ อีแม่ มืดก็มืด ข้อยก็ย้านผีเป็นเดะล่ะ ระหว่างผีกับสันแข้งกู มึงย้านอิหยังหลายกว่ากัน ไปก็ได้วะ
จากคำพูดของแม่ตุ่นก็ได้ถือตะเกียงลงจากบ้านทันที แม้ว่ามันจะส่องแสงได้นิดหน่อย แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย ถ้าขืนขัดคำสั่งแม่ตุ่นคงได้กินหน้าแข้งแทนข้าวเย็นแน่
เอ้า เอื้อยแววเองติ ก็นึกว่าผู้ใด เจ้าไปอิหยังคือมาค่ำปานนี้เอื้อย
พ่อใหญ่เวทอยู่บ้านบ่ ตุ่น
เลาบ่อยู่แหมเอื้อย เลาไปธุระในหมู่บ้าน จักหน่อยก็กลับดอกติ
มีธุระอิหยังกับกูรึ อีแวว
พ่อใหญ่เวทเป็นพ่อของตุ่น แกเป็นคนที่รักครอบครัวมาก ไม่ใช่แค่ครอบครัวตัวเอง ครอบครัวคนอื่นแกก็รัก ใครมีเรื่องเดือดร้อนอะไรถ้ามาหาแก แกก็พร้อมจะช่วยเสมอ ไม่ว่าจะดึกดื่นเที่ยงคืน แกก็ไม่ขัด
โอ้ ตื่นเบิดอีพ้อ
ลูกผู้ชายอิหยังวะ ซะมาขวัญอ่อนแท้
อย่าว่าแต่ตุ่นเลย ข้อยเองก็ตกใจคือกัน
ว่าแต่โตมีธุระอิหยังมาดึกปานนี้
คือหว่างตอนบ่าย ข้อยน่ะไปเก็บเห็ดกับแม่ใหญ่นี่ล่ะ กลับมาฮอดบ้านก็ฟ้าวเฮ็ดแนวกินทันที เทิงแกงเทิงนึ่ง บ่รู้ว่ามีเห็ดตายเบื่อนำบ่ พอกินเข้าไปไอ้ชาติผัวข้อยน่ะเทิงขี้เทิงฮากอย่างหนักเลย ข้อยเลยอยากให้พ่อใหญ่ไปเบิ่งให้แหน่ เผื่อมีอิหยังช่วยได้
ปะซั้น ฟ้าวไป ตุ่น โตก็ไปนำพ่อนำ ขากลับพ่อสิได้มีหมู่ย่าง
แต่ข้อยย้านผีเดะอีพ้อ
ในโลกนี้บ่มีอิหยังน่ากลัวส่ำพ่อมึงแล้ว
ก็อีแม่นั่นเดะ
เออว่ะ ลืมคิดพ้อ
เมื่อพ่อพูดมาแบบนั้น ตุ่นก็ไม่สามารถขัดคำสั่งได้ ทั้งทั้งที่ใจก็กลัวผี
แม่ ผมไปบ้านเอื้อยแววเป็นหมู่พ่อเด้อ อีพ่อเลาย้านผี เอ้อ เอ้อ พอดีล่ะ กลับมาแกงเห็ดเสร็จพอดี
สรุปตุ่นก็ต้องติดสอยห้อยตามไปด้วย หลังจากบอกเหตุผลการมาของแววให้แม่ฟังแล้ว พวกเขาก็ออกเดินทางทันที บ้านของแววอยู่ห่างออกไปจากบ้านตุ่นเกือบกิโล ถือว่าไกลพอสมควร
กูมาซังท่าย่างอีห่านี่แท้น้อ
แต่ก็มีบ้านตุ่นหลังเดียว ที่อยู่ใกล้บ้านแววที่สุดแล้ว เมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแววจึงเลือกที่จะมาตามพ่อใหญ่เวท เพราะคงไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ พวกเขาเดินทางฝ่าความมืดมาเรื่อยๆ ด้วยไฟฉายในมือพ่อใหญ่เวท พอที่จะไล่ความมืดออกไปได้บ้าง แต่ก็อย่างว่าตรงไหนที่ไฟฉายส่องไปไม่ถึง ไม่ว่าจะหันมองไปทางไหน มันก็ดูน่ากลัวไปเสียหมด ทำให้ในหัวสมองของตุ่น คิดถึงแต่เรื่องผีผี
เอื้อยแวว เอื้อยแวว ตั้งแต่เกิดมาเจ้าเคยเห็นหมี โอ๊ะ เจ้าเคยเห็นผีบ่ ถ้าเห็นหมีน่ะ เอื้อยเคยอยู่สองสามเทื่อ แต่ถ้าเรื่องเห็นผี เอื้อยยังบ่เคยเลย
ผีน่ะบ่มีในโลกดอก งมงายไปได้ หรือถ้ามีนะ ขอให้สวยสวยคือโตก็แล้วกัน พ่อใหญ่สิจับเฮ็ดเมียจักคนสองคน
รู้บ่ ถ้าข้อยเห็นผีข้อยสิเฮ็ดอิหยังเป็นอันดับแรก
สิเฮ็ดอิหยังของมึงวะ
เออว่ะ
ข้อยก็จะขอเลขเด็ดจักสามตัว แล้วซื้อหวยให้รวยโคตรไปเลย
พูดยังไม่ทันจบเสียงหมาหอนโหยหวนก็ดังขึ้นพร้อมกันรอบๆป่า
พ่อ หมาหอนแบบนี้มันเห็นผีแม่นบ่
ประสาผีมันบ่เป็นตาย้านดอก
พ่อใหญ่เว้าเหมือนมีประสบการณ์เลย
ก็บ่ล่ะ บ่ทันเคยเห็นจักเทื่อเลย
พอทั้งสามเดินใกล้จะถึงบ้านแวว แววก็เร่งฝีเท้าเดินอย่างรวดเร็ว
เป็นหยังเอื้อยแววเลาคือย่างเร็วแท้
มันเป็นห่วงผัวมันติ
บ้านแววเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง ตุ่นกับพ่อเดินขึ้นบันได ตามแววไปทันที ภายในบ้านอากาศเย็นแบบแปลกๆ เหมือนมีลมหายใจของใครบางคนที่มองไม่เห็นลอยวนอยู่ หมาหลายตัวเริ่มเห่าหอน รับกันดังระงมไปทั่วอีกครั้ง
บรรยากาศก็แฮ่งเป็นใจอยู่ มันสิมาหอนหาสิแตกอิหยังตอนนี้วะ ว่าแต่อีแววเดะล่ะ มันหายไปไสแล้ว
นั่นเด้อีพ่อ เลายืนอยู่นั่น
แล้วบักสาดผัวมึงอยู่ไสล่ะ อีแวว
ก็อยู่นี่เด้ กินแกงเห็ดไปได้คำเดียวก็ดิ้นตายคาพาข้าวเลย ส่วนข้อยก็ตายอยู่หน้าบันไดนั่นเด้
พ่อ ตอนเราขึ้นมาคือบ่เห็นวะ
ก็จั่งว่าหั้นตั่ว
ตุ่น ช่วยเอื้อยแหน่ เอาจั่งใดดีพ่อ
แล้วแต่เลย
บันไดบ้านไม่มีประโยชน์สำหรับตุ่นกับพ่ออีกต่อไป ทั้งสองกระโดดลงมาจากบ้านพร้อมกันแบบไม่ได้นัดหมาย
ใส่เกียร์หมาเลยลูก
โอ้ อีพ่อ เจ้าแล่นบ่ห่วงลูกเลย
สองพ่อลูกวิ่งออกจากบ้านแววแบบไม่คิดชีวิต
ไสคือว่าสิจับผีเฮ็ดเมียล่ะพ่อใหญ่
กูเว้าเล่น กูเว้าเล่น มึงอย่าซ่าคำเว้ากูเด้อ
ตุ่น ใดคือว่าสิขอเลข เอาอยู่ติ เอื้อยสิให้
บ่เอาบ่เอา ข้อยบ่มักเลข